สวัสดีครับ ผม รองศาสตราจารย์ดรศักดาดาดวง จากสาขาวิชา เภสัชเวชและพิษวิทยา คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในวันนี้จะมานำเสนอผลงานวิจัย แทนผู้อำนวยการแผนงานวิจัย ศาสตราจารย์ดรสมปองคล้ายหนองสวง แห่งภาควิชาชีวเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในหัวข้อการวิจัยเรื่อง การพัฒนา strip และชุดตรวจ เพื่อตรวจสารเคมีและวัตถุเจือปน อาหารตกค้าง ของเครื่องดื่มและอาหารได้อย่างรวดเร็ว ต้นทุนต่ำและมีประสิทธิภาพสูง ซึ่งโครงการวิจัยนี้ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน สำหรับผลสำเร็จของโครงการนี้นะครับ เอ่อ เราได้พัฒนาชุดตรวจตะกั่วในตัวอย่างต่างๆ ซึ่งอันนี้จะเป็น Lead Test Kit จะเป็นตัวสารละลายที่เป็นชุดตรวจเพื่อการตรวจในตะกั่ว อันนี้สามารถตรวจได้ใน ตัวอย่างอาหาร เช่น อาหารทะเล น้ำ ก๋วยเตี๋ยวที่ต้มอยู่ในหม้อ อันนี้ก็สามารถที่จะใช้ตรวจได้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำชุดคิท ที่พัฒนาโดยใช้เอนไซม์จากธรรมชาตินะคะ โดยเอนไซม์ชนิดนี้นะคะจะนำมาประยุกต์ใช้ในการตรวจหาตะกั่วซึ่งอาจจะปนเปื้อนในอาหารและเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งชุดคิทนะคะมีชื่อว่า Nuclease Lead Test Kit ค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วย เอ่อ Test Tube นะคะ Solution A และ Solution B ค่ะ และตัวอย่างที่นำมาทดสอบในวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยอาหารทะเล น้ำซุป และน้ำดื่มค่ะ วิธีการตรวจสอบโดยใช้ Nuclease Lead Test Kit นี้นะคะ จะทำการเติมตัวอย่างลงไป สี่ร้อย ไมโครลิตร ลงไปในหลอดทดลองค่ะ จากนั้นเติม Solution A หนึ่งร้อย ไมโครลิตร และ Solution B สองร้อย ไมโครลิตร ทำการ เขย่าขวดนะคะ และตั้งทิ้งไว้เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลง สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อตั้งทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะมาสังเกตผลที่ได้นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ พบว่าสีของสารละลายนะคะ เมื่อเทียบกับสีแถบสีที่ติดอยู่ข้างหลอดนะคะ จะพบว่า ตัวอย่างที่หนึ่งมีปริมาณของตะกั่วปนเปื้อนประมาณ สามสิบ พี พี เอ็ม ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ พบว่ามีปริมาณตะกั่วปนเปื้อนมากกว่า ห้าสิบ พี พี เอ็ม ค่ะ และตัวอย่างที่สาม พบว่ามีปริมาณตะกั่วปนเปื้อนมากกว่า ห้าสิบ พี พี เอ็ม ค่ะ